ถ้าเข้าไปที่กล่องข้อความและการสนับสนุนนะคะ กดไปที่การแจ้งเตือนของคุณ พอไปที่การแจ้งเตือนของคุณนะคะ เขาก็จะขึ้นมาว่าถ้าใครไม่มีการละเมิดใดๆนะคะ เขาก็จะขึ้นบอกว่าไม่มีการละเมิด นั่นก็คือปลอดภัยไร้กังวล กรณีที่มีการละเมิดอาจเป็นสแปม อาจเป็นนั่นนี่เขาก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้เหมือนกัน ส่วนมากจะเป็นเฟซส่วนตัวนะคะ เฟซส่วนตัวของเปิ้ลก็มีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วนานมากแล้วนะคะ ไปไล่ลบไม่ได้แล้ว เพราะว่า เอ ไอ เขาจัดการลบให้เราเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครที่ขึ้นแบบนี้ไม่ต้องกังวลใจนะคะ เพราะว่าเขายังขึ้นเขาลบออกไปแล้ว แต่เขายังขึ้นเตือนให้เห็นว่าเราอ่ะมีการทำผิดอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราสามารถเปิดสร้างรายได้ได้ไหมถ้าขึ้นมาแบบนี้ เราสามารถเปิดสร้างรายได้ได้ปกตินะคะทุกคน ลงคลิปที่ถูกต้องต้นฉบับสูงไม่ผิดกฎใดๆ เราก็จะสามารถเปิดสร้างรายได้ได้ปกติค่ะ ให้เราไปดูที่คุณภาพของเฟซหรือคุณภาพของเพจเราด้วยนะคะ ถ้าเขาขึ้นตรงรายได้เราเป็นสีเขียวอยู่ ยังไงเสียเราก็ยังสร้างรายได้ได้ปกตินะคะ สู้ๆค่ะ